มันจะแคปง่าย สักครู่สักครู่
โหลตอส โหลไม่ได้เสียงอ่ะ
ไม่อยู่บ้านป่ะพี่
อยู่อยู่อยู่
โหล โหลไม่ได้เสียงอ่ะโหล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 
ไปส่งในเตดพี่รอแป๊บนึง
ฮัลโหล ไม่ได้เสียง
พี่ว่าไงพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนมาแรงเขียวได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
แรงเขียวจะแรงแรงเขียว ไปไปแล้วไม่ไม่มีอะไรละขึ้นรถมา
เอ้า อย่างวะ
ไม่คลาดเบลอีก
ไม่เจ็บพี่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เอาเยอะตาดีกว่า โทรมาได้จังหวะพอดีเหมือนรู้
ครับพี่
ฮัลโหล
ครับพี่ครับ
อยากได้อยากได้อยากได้ตังค์ใช่เปล่า
ครับ
หนึ่ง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 กับน้องพี่ ถ้ามึงชนะมึงได้ตังค์
คนไหนครับคนไหนได้ครับได้ได้
แต่ถ้ามึงแพ้โดนห่อ
ได้ครับได้ครับ คนไหนครับพี่ ได้กี่บาทนะครับพี่
แสนหนึ่ง
โอ้แพ้โดนห่อเลยนะพี่ ห่อผมเลยเหรอพี่
ไม่มึงมี จี พี เอส มึงมี จี พี เอส ไม่หรอตำรวจก็เยอะเวลาเนี้ย เอาเปล่าอยากได้เปล่าปัจจัยเลย
สองแสนได้ไหมครับ
สองแสนอ่ะได้สองแสนไม่มีปัญหาหรอกสำหรับน้องอ่ะ แต่เงินแดงนะ
อะไรนะพี่
เงินแดงนะเงินแดงนะ
และอะไรผมหายเบื้องอ่ะ
ไม่หายไม่ได้เอาหาย
เอาไม่ได้เอาหาย
ใช่ใช่
ขอบคุณครับเอาครับเอาครับพี่เล่นครับเล่นมา เล่นครับ
ไอ้พี่หลงไอ้จุ๊บผมเหมือนจะมาคุยเรื่องอันดับบ้านนะน่าจะมาขอมั้งพี่ผมว่า
เออใช่ครับพี่เขาบอกเขาจะขอไอ้ดอกบ้านครับ
เอาใครดีวะ ปีเตอร์ ปีเตอร์ เตอร์อยู่วะ
ได้เหมือนเพื่อนเมื่อกี้มันพูดอยู่
เบอร์แป๊บ
ไอ้เฮียแวนเหรอ
ใครมาขอนะ
เอ้ยจูบุพี่
มาครับพี่
แป๊บนึงนะพี่โตโทรตามน้องกัน
ว่า
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไม่บุกน่าจะขอเก็บไม่บุกเออมั้งแหละมั้ง
ลูกเช้าไม่เอาไง ถ้าให้กันให้ได้แค่นั้น
ผมไม่ไหว ไม่มีคนนี้อ่ะ
แวนไม่อยู่อ่ะแวนไม่อยู่ไอ้จงไปซ้อมอีสปอร์ตกันปะวะ
มาแล้วครับ
ไอ้กาย
มันไม่ไหว
ไปจะมีใครรับบ้างวะ
สามสองแท็กซี่มันพังใช่ไหม
เออ มันพังพี่งงไม่
ไม่ตอนนี้คือถ้าถ้าพี่เท่าที่พี่
ไอโจลงเซอร์เซียแบบสองม้วนไงไอ้ไม่ใช่เซอร์เซีย
รถ รถที่ถึงว่ามันเก็บแล้วมันมันมันค้างอยู่ในรถค้างอยู่ใน
ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครรับเลยอ่ะ
เข้าอ่ะแล้วในกระดาษมันมีอ่ะคือถ้าถ้าเอาคานั้นไปชนอ่ะในกระดาษก็พังเหมือนกันนะรู้สึก
ไอ้จอน
ครับพี่
ไอ้ไอ้นี่เล่นเล่นเล่นกับไอ้ตอนนะเด็
เล่นเล่นอะไร
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันชนะพี่มันได้สองแสนแต่ถ้ามันแพ้มันโดนห่อ
ครับมามามา
ชนะชนะนี่คือไงพี่
ชนะมันหมายถึงมึงเล่นกับมันนะถ้ามันชนะมันได้มันได้มันได้เงินพี่สองแสน
ได้เงินพี่สองแสนเลยเหรอ
แต่แต่ถ้ามันแพ้โดนพี่ห่อ
ได้ครับได้ขอบคุณครับ
เช็คตัวบั๊กก่อนปะอันดับแรก
เออตอนเช็คตัวบั๊กก่อนไหมลองอุ้มพี่กัน
ไม่ไม่บักครับพี่ไม่บักลองต่อยผมก็ได้ครับมันหนึ่ง
ไม่ไม่ลองอุ้มมันก็หายแล้ว
อ่าลองอุ้มดิผม
ไม่ตอนต้องเป็นคนอุ้มพี่แล้วตอนลองวิ่งดู
อุ้มตอน
ลองวิ่งดู
ต้อง doowhite ครับต้องไว้นี่นี่
ถ้าพี่ตามตัวตอนก็แสดงว่าไม่ลองวิ่งดู
ต้อง doowhite ครับต้องไว้นี่นี่
ถ้าพี่ตามตัวตอนก็แสดงว่าไม่บักนะไม่ไม่บักไม่บักไม่บักเราเห็นตัวพี่ตามมาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออไม่บัก
สามสอนหน่อยนะครับช่าง
ใช่ครับ
เออไม่บัก
สามสอนหน่อยนะครับช่าง
ไหวป่ะไอไอจอน
นี่เดี๋ยว
ให้ผมให้ผมทำอะไรมีดเหรอพี่มีดมีดคอ
เนี่ยเนี่ยไอเหี้ยแวนมาไปไอสัตว์กูนึกว่าไม่อยู่นี่เอาไอแวนเอามันดิ
อะไรพี่เอาอะไรเอาอะไร
หนึ่งหนึ่งถ้าถ้ามันชนะพี่เสียสองแสนแต่ถ้ามันแพ้มันโดนพี่ห่อก็โดนอุ้มด้วย
เอาครับเอาครับพี่
นี่แวนเลยเอา
เอายางเอายางแล้วบอกนะ
เอาสองในสามโอเคปะจะได้มี
โอเคครับพี่
จะได้มีแก้ตัว
สองก็ได้ครับได้ครับพี่
มีเกาะมีเพนไหมมีเกาะมีเพนไหม
คนเลยคนอื่นอยู่บนเลยเดี๋ยวล็อกเป้าเดี๋ยวล็อกเป้าคนอื่นอยู่บนเลย
ห้าขออย่างละห้า
คนอื่นอยู่บนเลย
เอ้ยนี่ผมมีนะพี่เลขอะไรครับ
สิบเลยเอาไปสิบเลย
เลขอะไรพี่หลงเลขอะไรครับพี่ชาย
ไม่เอดีพี่มีไม่ต้องไม่ต้องเอากระเป๋าเลย
โอ้ยขอบคุณมากมากครับเลขผมเลขหนึ่งหนึ่งสามแปดครับ
ไอแซมอยู่ปะแซม
ดูดู
เฮียแวนไอสัตว์
เออแทงมันจริงเหรอ
ขอบคุณครับพี่
เอาไว้ไหวนะไอเฮียคนอื่นเครื่องบนเลยคนอื่นเครื่อง คนอื่นขึ้นบนเลยคนอื่นขึ้นบนเลย
สามสองแท็ก
หนึ่งแผล เฮ้ยไอ้แวนปั๊มยาอะไรวะไอ้เหี้ยแวนล้มมวย
ไม่เป็นล็อก
ไอ้แวนล้มมวยเหรอ
ไม่เมื่อกี้มันล็อกมันมันล็อกพี่เป้าเป้ามันเปลี่ยนมันมันเดินไม่ไง
ฮัลโหลพี่หลง
ฮัลโหลไม่มีแล้วละกายไม่มีแล้ว
ออกชีวิต
ไอ้แวนปั๊มปั๊มยาโดนอนิเมะ
บ้านอยู่ไงพี่เลยไม่ได้รับ
หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะตอนนำนะ
หนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะ
จีวินนะพี่อันนี้
สองสามสองสาม
โอ้ยสบาย สบายแหวน
สองแผล เท่ากันวะสามแวนนำตี ไอ้แวนไม่แทงหน่วงวะ นี่เหี้ย แต่แวนมันไม่หล่อนะ แต่แวน มันเล่นแบบว่าเล่นเล่นเล่นแทงเปิดอ่ะ
เรียกนะ
ไอ้กายเอาแทงแบบว่าแทงแบบว่ามันช็อกหน่อยเลย ขอเกมลุกอ่ะ
สี่ห้าแปดไอ้กายมีกรอบเปล่า
สองวินสองวินสองไอ้สาม
ใครเล่นกับใครพี่เล่นกับใคร
นี่ไง
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนที่
ได้ได้ครับได้
หัวแดงใส่เขาอะ
โดนแล้ว
ถ้าพี่หลงอยากอุ้มพี่พี่ต้องส่งผมลงไป
ดันดันเราจัด
ตัวเนี้ย
ไอ้กายไอ้กายแล้วเอา
แทงดวกอะโดนแทงดวกอะ ดี ดี เรียบร้อยรี
เฮ้ยภาพหล่ำปะวะไอ้เหี้ย
ใจมาใจมาจัดอะ
ตอนมันก็เอานะทำเป็นเล่น
ยาว งอม ว่าแล้ว
สวยกาย
ชุบป่ะไม่ชุบชุบป่ะ
เดี๋ยวไป
เล่นแทง
หน่อยพี่เขาก็น้อย
กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
ห้าหกเก้าพี่เบย์
เฮ้ยให้ให้กายไปเดี๋ยวพี่เอาให้ตอนน่ะ ตอนน่าจะกล่อง
กายกายเดินมาที่พี่เรียกอะไร
ก็ได้พี่ห้าหกเก้า
มึงจับเพลงกูด้วย
ไม่ครับไม่ไม่เหลืออย่างละเจ็ด
ขอนิดนึงขอนิดนึง
ไปหนึ่งศูนย์นะสกายนำ
ง่อมใจกายง่อมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย นี่ถ้าถ้าเองแพ้นี่คือจะแก้ตัวไหมหรือให้พี่ห่อเลย
แก้ครับแก้ครับพี่
แก้ตัวเอ๊ะ
ขอบครับ
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
งงปะหลบแต่แทงสวนได้อ่ะ
หน่อไม่ไม่หน่อหน่ออยู่
เออไม่ไอ้กายกำลังจะแทงหน่วงครับ
เฮ้ยเฮ้ยแทงไม่โดนได้ไงวะ
แทงไม่โดนเลยอย่าลำจัด
เอ้า นี่เฮียปั๊มยาเกือบแล้วมึง เจ็บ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 
อ่าโดนแทงหน่วงอุ้ยดีนะถีบโดน
ถีบติด
ถ้าถีบไม่ติดถ้าถีบไม่ติดตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ถ้าถีบไม่ติดตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
ชุบเหรอต้องชุบป่ะเนี่ย
ชุบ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 สเกียร์ ชุบชุบ
เอ้ยกายเดี๋ยวเขาไปฝึกวิชาโหนงแบบมึงแน่เลย
เออเขาจะจำไว้กาย
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวบอก เล่นไม้เหรอพี่
บอกอะไรเฮียเขาเสียตังค์กันอยู่
เอาเหรอโอเคโทษที
พี่พี่ผมขอเกาะเพิ่มหน่อยครับหมดครับ
เดิมพันเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งหนึ่งสามแปดครับ
เดิมพันเท่าไหร่เนี่ยลงไหล
ขอบคุณครับ
เพนเอาไหมเพนเอาไหม
พี่ เอาเอาก็ได้ครับสักเจ็ดอันก็ได้ครับพี่ ขอบคุณครับ
ใครกับเปลี่ยนคนไหมเดี๋ยวจะเอาคนนี้
คนเดิมก็ได้ครับคนเดิมก็ได้ครับ
สองแสนพี่
อันนี้อันนี้ยกนะอันนี้ยกนะ
เดี๋ยวเปรียบ อุ้ย อุ้ย
ตัวไอ้กายมันรีใหม่ไวมากอ่ะ
พลังพลังสามศูนย์เก้าศูนย์เอ้ยสามศูนย์แปดศูนย์ที่ไอพี่
เฮ้ย
มันรีใหม่โคตรไว
มันเอาว่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับพี่
เข้ามาชูไม่ติดว่ะ กายเอาหน่อยเว้ย
มันแทงมันแทงสวนทันอ่ะ
เออกูเป็นคนในนี่แทงสวนไปเว้ย
ใช่ใช่มันแทงสวนทันอ่ะถ้ามึงรีตัวไวอ่ะไอ้กายมันก็รีตัวไวเหมือนกัน
เอ้ยเจ็ดสิบสองโชว์พลังเจ็ดสิบสองเลยกาย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เปลี่ยนพร้อมไม่มากิวเลยดิ
วิ่ตัวเด้งเรียบร้อย
อะไรวะ
ถ้าน้องนั้นนนะ บัวผู้ชาย
ไอ้ลงห้าสิบนะเพื่อน
อะไรอะไรห้าสิบ
จุดสิบจุดสิบอีกรอบหนึ่ง ได้อีกรอบหนึ่ง
ได้ได้ได้
ไปไกล
เอาไง
อะไรพี่
แก้
หน่วงบ้าเซิร์ฟเซิร์ฟหน่วงบ้าประเทศหน่วงบ้าน้อง
แก้เปล่ามึงจะแก้เปล่า
แก้เปล่าแก้เปล่า
ไอ้กายมึงมึงอย่ารีบเอา
อันนี้ยกใหม่นะ
ไอ้นกนก
สองแสนนะอันนี้พี่โดนสองแสนนะอันนี้อันนี้ยกใหม่
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
ไอ้นก
เปิดเปล่าเหตุ
เออกูลืมไป
แต่กูได้อุ้มวะ
เพนฟรีเกาะฟรีไอ้เหี้ย
เอาสุดอยู่แล้วไอ้เหี้ยตังค์ก็ได้
เอาให้มันจบจบไปเฮ้ยเอ้ย
สิบมากี่โมงอ่ะเพื่อน
ไอ้กายเสียเปรียบอยู่
ห้าสิบห้าสิบอีกสิบนาที
ดีแล้วเกาะเด้ง
ได้เปรียบแล้ว
สี่อุ้ยเหี้ยเกือบ
ตัวดีไว้จัด
เออตัวมันดีไว้
กูแทงแทงไม่โดนได้ไงวะเอ้ย
ไอ้สวยน้อง
เฮ้ย
ไอ้เลย
อะไรอะ แทงโดนอนิเมะสวนหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
พี่หลงขอเข้าเลยดิพี่หลงหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าขอเข้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไปดี
พี่ครับขอขอเกาะอีกห้าได้ไหมครับพี่
เอาเปล่า
เอาแค่เกาะพอครับเพนนี่ครับพี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามแปดขอบคุณครับพี่
อยากจะท่าไม้แต่มันไม่มีไม้ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเมื่อกี้หน้าโดนหน่วงจัดอ่ะ
จริงจริงเฮ้ยเอาดิเดี๋ยวเล่าหนึ่ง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 
ชุบหน่อยชุบหน่อย
โดนบูทครึ่งเมื่อกี้อย่างเฟี้ยว
ว่าไงพี่ว่าไงพี่
มันต้องอุ้มก่อน
ครับหมื่นหนึ่ง
ก่อนห้าทุ่มห้าทุ่มสิบอะ
หมื่นหนึ่งไงพี่หมื่นหนึ่ง
ห้าทุ่มสิบห้าประมาณนั้นอะ
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลพี่นี่เปล่าโกโก้พี่รอบนี้พี่
ใจร้อนเนี่ยดูก็รู้แล้ว
ครับพี่เอ่อน่าจะประมาณน่าเจ็ดพันห้าป่ะไม่ผมไม่ชัวร์นะพี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันโอเคครับพี่
ยาวๆอย่างงี้
หรือโดนมุมบักปะ
ยาวๆอย่างงี้ ดูมุมก็รู้แล้ว
สองหนึ่ง
เหลือวินป่ะพี่ถึงจะจบใช่ป่ะเหลือวินหนึ่ง
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
หมดแล้วพี่
ไม่น่าใช่ละไอ้กายเกียร์ดิ สี่นะอันนี้สี่นะโดนสี่นะ
ครับ
กูไม่ได้กูไม่ได้อุ้มแล้วนะ
เพนเหลือสิบเอ็ดก่อนเหลือห้าพี่
อะไร
ขอขออีกสามได้ไหมเป็นแปดครับหนึ่งสามแปดกันไว้พี่อะเหลือเดี๋ยวผมเอาคืนให้หมดเลยครับพี่ขอบคุณครับ
เอาเพนมาเอาเพนมา
เพนมีสิบเอ็ดครับพี่ เพนมีสิบเอ็ดครับ
คิดไม่ได้
เอาคนไหนอีกครับพี่เกียร์เหรอ
เนี่ยเกียร์เนี่ยเอาเพนไปเอาเพนเพนเพน
พอพอก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดกันก็ได้ครับพี่เกียร์
เว้ยมันโดนแทงมุมบักไม่เลิกเลยเวีย
เออว่าว่ามันไม่ตรง
เรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวมันแทงสวน
จังหวะเซิร์ฟเซิร์ฟพี่เมื่อกี้
เออไอโซเกียหน้าได้ยาวๆเลยอะมุมเมื่อกี้
ไอ้ตอนมันโหดจังวะ
ใจเย็นอยู่พี่เขาเขาใจเย็นอยู่
ก่อนเหลือสี่เพนไม่ต้องครับพี่
ไอ้มีกล่องมั้งอ่ะเอาเอาไอ้ตอนหน่อยพี่หมดละ
เลขครับเลข
เลเลขเอาสี่ตัว
ตึงยังอ่ะมึงตึงยังอ่ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามแปด
เออมันตึงจัดเลย
โหฟุกฟุก ฟุกครับพี่หนึ่งหนึ่งคำครับ
ไอ้ดอกบ้านเจอคาเมรอนด้วยนี่น่าสนุก
ไอ้
เนี่ยเสียไม่ได้พี่
เขามีแผลกันไหมหรอ
เหมือนจะมีนะพี่ไอ้ดอกบ้านเจอกันเนี่ยวอร์มกันเลย
แต่ตอนตอนชิงบ้านอ่ะ
เสียไม่ได้ใครวะ
อเมรอนนะ
ซิเมรอนคาเมรอน
ร้อย
หนึ่งหนึ่งปะ
ใช่ครับพี่หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่หรอวะสี่แสน
ได้กี่วินอ่ะ
สองไอ้สามสองไอ้สามอีกวินหนึ่งอ่ะ
จุดสิบจะมา
เอาหน่อยเว้ยเกียร์
สี่ทีสี่ที
ไอ้เหี้ย damage โดน
โอ้ใส่กรอบหมด
เกียร์จัดอย่างเดียวเลย
กรอบหมดพี่
เหลือสองแสน ให้ดอมมันแก้หน่อยดิเกียร์
อะไรนะ
ไอ้มีกล่องมั้งอ่ะมีกล่องมั้งอ่ะ
พอพอพี่พี่พี่เฉินพอแล้วได้ไหมครับพี่
พี่เฉินเนี่ยพี่เฉินไม่อยู่
พี่หลงพี่หลงพี่หลง
เฉินหลงไงก็อยู่ด้วยกันไงครับพี่
พอแล้วเหรอ
ครับพี่เอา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 เป็นแลกเงินแดงแทนได้ไหมพี่ไม่เอาเงินนะผมแลกเงินแดงเอาของผมมาแลกกับพี่เหมือนเดิมอ่ะ
ได้ได้ได้มาเดมาเดมาเอาเดแต่มึงจะได้เงินฟรีๆไม่ได้หรอกต๊อดมานี่
เออ
พี่จุดสิบจะขึ้น
โอ้พี่ไม่แลกก็ได้ครับขอบคุณครับพี่โอ้พี่โอ้โห